สวัสดี ผม Piglet เองก็อยากจะสารภาพว่าผม ขายังไงดีอะ <sighs> คือตอนนี้ผมเดินขากระเพกมากเลยเนี่ย พอดีผมอะ อันนี้หลักฐาน คือผมอะขับรถแล้วกำลังจะกลับบ้านไง แล้วผมอะเผลอนะผมน่าจะขับรถด้วยความเร็วแหละ แล้วพอดี ผมกำลังที่ชะลออะแล้วพอดีผมน่าจะเบรกกระทันหันละมั้ง มันก็เลยทำให้รถอะมันล้ม ก็คือรถมอไซค์นะ ไม่ใช่รถใหญ่นะ รถมอไซค์ ก็เลยเป็นอย่างนี้ นี่ขา แต่อันนี้ก็คือผมใช้ยาแดงทา ก็คือ มันไม่ได้เจ็บมาก เพราะผมใส่กางเกงยีน ยังดีนะที่ผมใส่กางเกงยีน เพราะไม่งั้นหนักกว่านี้แล้ว ตรงนี้จริงตรงนี้ก็เป็น แต่ว่าตรงนี้ไม่ค่อยหนักมาก เห็นไหมคุณเห็นแดงๆไหมนั่นแหละ ผมก็เป็น ตรงนี้ก็เป็น นี่ โอ้ ในกล้องเห็นชัดแจ๋วเลย เห็นไหม แต่ด้วยความที่ว่าผมอ่ะ ใส่กางเกงขายาวกับ เสื้อคลุมอยู่ไง ก็เลยไม่ค่อยมีปัญหา ก็เลย แต่ว่า ได้แผลไม่เท่าไหร่ แต่ขาเดินขากระเพกเลยนะตอนเนี้ย คือตอนเนี้ยขาบวมมากเลยแต่ว่าไม่บวมแบบไม่เห็นหรอก เพราะว่ามันเจ็บ มันข้างเจ็บข้างในมากกว่า ถามว่า จะลงคลิปได้ปกติไหมลงคลิปได้ก็ปกติแหละ มันก็ไม่ได้มีผลอะไรกับการลงคลิปอะแต่ว่าผมก็ค่อนข้างที่ยังไม่มีเวลาเหมือนเดิม ก็เดี๋ยววันนี้ขอลองดูก่อนเนาะ โอเค ก็ มาบอกแค่นั้นแหละ <laughs> แค่มาบอกว่าผมขาเดินกระเพกแค่นั้นก็ไม่ได้อะไร แค่รถล้มแค่นั้นเอง โอเคงั้นคลิปนี้ขอลาตัวไปก่อนครับผม บ๊ายบายผมบ๊ายบาย